สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดคือความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องพัฒนาเด็กแล้วก็อาชีพวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะผมคงไม่มีเวลาพูดทั้งหมดแต่ว่าผู้ปกครองไปอ่านได้ครับฟรีครับสองเล่มที่ทำ Pocket Book ขายหมดขายดีครับเล่มกำลังจะพิมพ์ครั้งที่สามออกมาจะเป็น edition ใหม่ ผมก็เลยยังไม่ได้พิมพ์นะครับเพราะว่าก็มัวแต่มาบรรยายอยู่อย่างเงี้ยเนาะเพราะยังไม่ได้พิมพ์สักทีแต่ว่าตอนนี้เป็น e-book อยู่นะครับอ่านฟรีเข้าไปในเว็บไซต์ eduzone ดอท คอม ไปโหลดอ่านฟรีแล้วจะรู้ว่าอาชีพใหม่ๆมันออกมาอย่างไรบ้าง นี่เป็นการเขียนเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วแล้วชัดเจนเลยครับเช่นเรื่องของเศรษฐกิจอาเซียนไอ้ในเล่มนี้ก็พูดถึงก่อนที่พวกเราจะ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 มาฮือฮากันตอนนี้ในเรื่องของ ด้านสุขภาพก็พูดถึงก่อนที่เราจะมาฮือฮากันตอนนี้ไอ้นี้มันคือการคาดการณ์กระแสอาชีพใหม่ๆไว้หมดแล้วครับ อ่านฟรีครับ ดูนะครับอาชีพเดี๋ยวนี้มันประหลาดมาก ใครที่เข้า YouTube ใครที่เข้า YouTube นะครับ แล้วพิมพ์ตัว เอ็ม ไอ แล้วพิมพ์ตัว เอ็ม ไอ จะเจอชื่อแรกคือไมเคิลแจ็คสันและชื่อที่สองครับผู้หญิงคนนี้ดังไปทั้งโลกชื่อมิเชลฟาน เป็นลูกครึ่งเวียดนาม อาชีพเขาทำอะไรไม่มีอะไรเลยครับเขาเพียงแต่ชอบแต่งหน้า เขาแต่งหน้าแล้วเขาลง YouTube ครับเท่านี้ก็รวยแล้วครับ คนรู้จักทั้งโลกวันนี้ใครอยากแต่งหน้าแบบแปลกๆแบบใหม่ๆเข้าไปดูเขาทำบริษัทต่างๆให้เขาเยอะแยะครับ อาชีพอย่างนี้ มาได้ยังไงมาจากการที่เขาสามารถสร้างคุณค่าได้ แน่นอนครับจากนี้ไปเราอย่าหวังให้เด็กเราจบไปเพื่อไปรับราชการมันรับปีละ ห้าพัน คน เราอย่าหวังให้เด็กเราจบไปเพื่อที่จะไปของานใครทำเพราะว่าเราคงจะไม่อยากพึ่งพาคนอื่นเราต้องให้เด็กของเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองลูกเราทำกับข้าวเป็นหรือยังครับ ลูกเราทำขนมขายได้ไหมครับ ลูกเราจะอยู่ได้ไงครับถ้าเกิดเขาไม่มีงานทำดูเด็กคนนี้นะเด็กคนนี้น่าทึ่งมาก เด็กคนนี้น่าทึ่งมากครับ ครับ เพลงพอไหมฮะ เด็กคนนี้เป็นเด็กอเมริกัน โชคดีที่เขาเป็นอเมริกัน แล้วเขาเป็นคนไทยเขาคงไม่ได้เดินตามความฝันของเขาครับเขาเรียนอยู่มัธยม ต้น เนี่ยก็ประมาณพวกเราเนี่ยแล้วเขาก็บอกแม่บอกพ่อเขาว่า เขาไม่อยากเรียนม.ปลาย พ่อแม่ถามว่าแล้วเราจะทำอะไรเขาบอกว่าเขาอยากทำเพลง เอ้าแล้วลูกไม่เรียนแล้วทำได้เหรอทำได้ทำได้ไงอ่ะก็ทำได้กันแล้วกัน พ่อแม่เขา ยอมครับ เขาไม่ได้เรียนม.ปลาย แล้วเขาก็เดินตามความฝันของเขาเขาแต่งเพลง เขียนเพลงร้องเพลง แล้วตั้งวงดนตรีเล็กๆมีสองสามคน แล้วก็ทำลงใน YouTube เท่านั้นเองครับไม่ได้ไปติดต่อบริษัทที่ไหนไม่ได้มีเส้นมีสายอะไรเขาทำความคิดของเขาคือคนไม่ได้อยู่ด้วยเงิน คนอยู่ด้วยความสุข เขามีความสุขเขาใช้เงินน้อยๆเขากินน้อยๆและเขาก็ทำงานของเขาแค่นั้นเองครับ เขาไม่ต้องการไปแข่งกับใครเขาไม่ต้องการจะยิ่งใหญ่ แล้วคนคนนี้คริสโตเฟอร์ดูอิงเกิลลองไปหาในเว็บไซต์ดูก็ได้นะฮะเพลงเขามีเยอะนะครับก็กลายเป็นคนที่บริษัทต่างๆติดต่อเข้าไป รวยตั้งแต่เด็กเลยครับ น่ารักมากเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เขาไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ แล้วไม่ทำร้ายสัตว์แล้วต่อต้านทุกองค์กรที่ทำร้ายสัตว์ยังไม่พอครับรองเท้ายังไม่ใส่เลยครับเพราะว่าทำมาจากหนังสัตว์ เท้าเปล่านะฮะ เป็นคนที่แบบมีถามว่าอย่างเงี้ยโรงเรียนต้องสอนเหรอไม่ใช่ครับ เพลงเขาเพราะมาก ลูกผมเนี่ยอายุสิบสองเป็นที่ปรึกษา ที่ปรึกษาผมนะฮะ หลังจากที่เขาได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะผมจะทำหนังโฆษณาจะทำหนังผมก็ไปถามเขาเออลูกใช้เพลงอะไรดีถึงจะเข้าเขาก็บอกเพลงนี้ละพ่อ แล้วเขาก็เอามาแล้วเขาก็เล่าเรื่องราวนี้ให้ผมฟัง เห็นไหมฮะ วันนี้เนี่ยความรู้มันหาง่าย ถามว่าเอ้ยแล้วลูกทำได้ยังไงเนี่ยไอ้ตัดต่อหนังเนี่ยแล้วเขาเป็นคนมาบอกผมเองครับพ่อต้องซื้อโปรแกรมนั่นนะพ่อซื้อโปรแกรมนี่นะพ่ออย่าไปละเมิดลิขสิทธิ์นะเขาเสียตังค์ทำกันมา พ่อไปใช้โปรแกรมผีแบบนี้ไม่ได้นะพ่อยอมจ่ายตังค์นะ เฮ้ยกลายเป็นเขาสอนเราได้ เราอยากให้ลูกเราเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องตั้งใจครับต้องอดทนครับเพราะว่าตลอดมาเนี่ยผมผมอดทนมากเลยภรรยาชอบบอกว่าคุณเอาแต่ตามใจลูกผมบอกว่าผมมีทางเลือกสองทางหนึ่งตามใจตัวผมเองง่ายมากสองตามใจลูกยากมาก ยากมากการตามใจลูกยากที่สุดเพราะอะไรเพราะมันขัดใจเรา มันจะทำอะไรที่ขัดใจเราตลอดแต่ผมยอมครับลูกตื่นตื่นเช้ามา ลูกไปโรงเรียน ไปสาย ภรรยาบอกเนี่ยปล่อยให้ไปสายได้ไงอยู่กับลูกอ้าว ตกลงลูกไปเรียนหรือพ่อไปเรียน ก็ลูกไปสายก็ถูกต้องแล้วเพราะเขาตื่นสายเอาแล้วทำไมไม่ปลุกถ้าเขาปลุกเขาก็ถ้าผมปลุกเขาเขาเมื่อไหร่จะรับผิดชอบล่ะเขาต้องเป็นคนปลุกผมผมไม่ได้จะไปเรียนเขาจะไปเรียน ผมเป็นคนไปส่ง มันยากนะ ตามใจลูกนี่ยากนะผมยอมฮะ ลูกไปเรียนสายผมยอมครับลูกไปเรียนสายเนี่ยแล้วดูเด็กสายแล้วโดนว่าโดนว่าแล้วเป็นไง โดนว่าแล้วเป็นไงใครเดือดร้อนคุณเดือดร้อนเหรอ ก็เราเป็นแม่เขาอ๋อตกลงคุณเดือดร้อน คุณไม่ได้ไปสายคุณอย่าไปเดือดร้อนลูกไปสาย ลูกเขาต้องเดือดร้อน พอเขาเดือดร้อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้ปรับตัวเขาจะได้รับผิดชอบ มันยากนะ การบ้านอีกครับเมื่อก่อนนั้นผมกับภรรยาทะเลาะเรื่อยเอาการบ้านมา ให้พ่อตรวจ พ่อตรวจเสร็จเรียบร้อยส่งไปผิดทุกที ภรรยาก็เนี่ยเป็นไงเนี่ยให้พ่อดูการบ้านแล้วไงส่งไปทีไรยังผิดทุกทีเลยทำไมไม่ ช่วยลูกทำให้ถูกอ้าว ตกลงการบ้านพ่อหรือการบ้านลูก การบ้านของลูกก็ลูกทำได้แค่นี้ก็ควรให้แค่นี้สิ พ่อไม่ใช่ครูอ่ะ เอาแล้วเนี่ยลูกผิดลูกผิดเอาลูกผิดลูกเขาจะได้ตั้งใจทำให้มันถูกไงครูจะได้รู้ว่าสอนไม่ดี ถ้าพ่อไปทำแก้ให้หมดเดี๋ยวครูนึกว่าลูกฉลาดลูกเก่งนะ ยากนะฮะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงแหละคือสิ่งที่ นั่นหน้าที่ของเรา เมื่อก่อนนี้เนี่ย ผมเป็นคนขี้โมโหมาก เพราะว่ายังไม่มีธรรมะในใจยังไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไรยังปฏิบัติไม่ได้พอตอนหลังมาเนี่ยโอ้เราก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราพูดเราสอนลูกไม่มีประโยชน์เลยเขาจะดูที่เราทำ เราสอนไงเฮ้ยลูกต้องอดกลั้นนะลูกต้องไม่โกรธง่ายนะลูกต้องมีสติแต่ตัวเราไม่มีสติอย่างนี้ก็ตาย นะครับ มี สตีฟ จ็อบส์นี่เป็นคนที่สุดๆของโลกคนหนึ่งสตีฟ จ็อบส์ไม่ไม่ใช่แค่คนทำ iPad ทำ Apple มาขายนะฮะ ตอนนั้นเป็นเรื่องปกติแต่เขาสามารถทำให้คนที่ ฟังเพลงฟรีๆยอมจ่ายตังค์ให้ถูกกฎหมายเขาเปลี่ยนโลกนี้เลยครับ ถ้าใครยังไม่รู้ ลองไปดูแล้วจะเข้าใจว่าทำไมคนรักเขาเยอะมาก เขาเป็นคนมหัศจรรย์ครับเรียนอยู่ปี หนึ่งก็ลาออกบิลเกตก็เหมือนครับคนรวยสุดในโลกเรียนอยู่ฮาร์วาร์ดปีสองก็ลาออกครับเขามีทางของตัวเขาเองเขาศึกษาเองคนลาออกไม่ใช่ไร้การศึกษาแต่เขารู้ว่าเวลาเขามีค่าครับเขาไม่เอาเขาไม่ยอมเสียเวลาไปกับการเรียนที่มหาลัยจัดให้กับโหลโหลให้คนทั่วๆไปแต่เขาเอาเวลาเขาเพื่อศึกษาสิ่งที่เขาอยากรู้คนพวกนี้ประสบความสำเร็จทั้งนั้น นายสตีฟจ็อบส์ตายคนเสียใจกันมากมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเรียนอยู่ปีสองครับที่ฮ่องกงชื่อนายโจนาธานมาร์ค โจนาธานมาร์คเนี่ยเรียนอยู่ฮ่องกง University เอาไม่โทษฮ่องกง Polytechnic University ไอโรงเรียนไอมหาลัยนี้เป็นมหาลัย ที่แบบเน้นเฉพาะคนที่กลัวตกงาน คือในต่างประเทศเนี่ยมหาลัยเขาจะตั้งเขาจะตั้งเขาเรียก strategy เขาจะตั้งไว้เลยว่ามหาลัยนี้สำหรับใครสำหรับใครมหาลัยของคุณโจนาธานเนี่ยแกเป็นมหาลัยสำหรับคนกลัวตกงาน นั่นก็คือเข้าไปที่นี่แล้วมีงานทำ เพราะอะไรเพราะปฏิบัติแกก็ปฏิบัติเก่ง แต่ถ้าเข้าไปอีกมหาลัยหนึ่งก็ไปเป็นนักวิชาการเป็นนักพูดหรือว่าไปเป็นนักบรรยายเป็นครูไปทำวิจัยอีกเรื่องหนึ่งเขาจะตั้งกันไว้อย่างนี้ไม่เหมือนมหาลัยบ้านเรานะฮะ มหาลัยบ้านเราก็อย่างที่เห็นนะไม่รู้อะไรนะฮะตั้งหน้าตั้งตาเหมือนกันอย่างเดียวครับหาตังค์ครับ ทีนี้นายโจนาธานมาร์กเนี่ย แกก็ เสียใจครับสตีฟจ็อบส์ตายแกก็ ออกแบบโลโก้ตัวนี้ เพื่อเป็นการไว้อาลัยกับสตีฟจ็อบส์นี่คือภาพชัดๆโลโก้ตัวนี้ครับ สวยไหมฮะ สวยมากเลยนะฮะและแกก็ไม่มีอะไรหรอกครับแกก็ลงใน YouTube เท่านั้นแหละครับบริษัทต่างๆขอซื้อลิขสิทธิ์เพื่อเอาไปทำเป็นแก้วน้ำมั่งเอาไปทำกระเป๋ามั่งเอาไปทำอะไรบ้าง รับเงินไปไม่รู้เท่าไหร่เรียนอยู่ปีสองและยังไม่พอนะครับบริษัทในยุโรปอเมริกาติดต่อเข้าเป็นพนักงาน เป็นพนักงานคืออะไรคุณต้องเรียนจบปริญญาตรีปริญญาตรีไม่ต้อง แล้วคุณต้องไปทำงานที่อเมริกาไม่ต้องคุณนั่งอยู่ที่บ้านนั่งอยู่ที่ฮ่องกงแล้วเรียนไปตามปกติแล้วทำงานส่งให้เราคุณได้รับเงินเดือนเท่านี้เท่านี้คุณจะเอาไหม เห็นไหมฮะ โลกมันเปลี่ยนไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ถ้าเรายังยึดติดเดิมโดยไม่ดูการเปลี่ยนแปลงของโลกเสร็จเลยครับ เนี่ยในโจนาธานมาร์กไม่มีอะไรเลย ที่ผมพูดถึงคนทั้งหมดรวมทั้งลูกผมมาเขามีสามสิ่งนั่นครับเป็นสามสิ่งที่เหมือนกันเปียบหนึ่ง แรงบันดาลใจ พวกนี้มีแรงบันดาลใจครับแรงบันดาลใจจะมาได้ไงเห็นเยอะๆแล้วเราเห็นอะไรเยอะเรียนสิบหกบทท่องสิบหกบทไม่เห็นอะไรเลย ปิดเทอมมากวดวิชากวดทำไมเรื่องเดิมๆแก้ปัญหาเก่าๆไม่เอาครับไปเที่ยว ผมพาเด็กเที่ยวทุกซัมเมอร์นะครับใครอยากไปกับผมเชิญเลยฮะ ไปเกาหลีผมไปอีกแบบหนึ่งภาพเมื่อกี้ที่เห็นเห็นไม่ได้คุยเพราะว่ากลัวจะเสียเวลากันนั่นเป็นภาพพาไปดูห้องสมุดที่เกาหลีประเทศที่มีสมาชิกห้องสมุดมากที่สุดในโลกคือประเทศเกาหลี ไปสิงคโปร์เข้าห้องสมุดสิงคโปร์ไปดูแหล่งเรียนรู้สิงคโปร์ ไปสร้างแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจเกิดจากการสร้าง อยากให้เด็กขยันเรียนไม่ต้องไปบอกลูกขยันเรียนนะไม่งั้นพ่อแม่เสียใจตกลงจะให้เขาเรียนเพราะพ่อแม่หรือเรียนเพราะตัวเขาไม่ใช่ครับ เขาต้องตัดสินใจเขาเองลูกไม่อยากเรียนนะลูกไม่ต้องเรียนนั่นคือคำพูดผม วันนี้ลูกไม่ไปโรงเรียนลูกไม่อยากเรียนไม่เป็นไรลูกตามใจลูก อึดอัดครับขัดใจครับแต่ต้องยอม เพราะและเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่สิ่งที่พ่อต้องการ เขาเดินตามทางที่เขาเลือก สิ่งที่ผมให้กับลูกได้อย่างเดียวคือความรัก